ใครทำเนี่ย
แม่ทำแม่ทำ
แม่ทำ
แม่ดี
ดีน่าตีแม่
แม่ดีแม่
<laughs> ดีน่าตีแม่โอ้ยดีน่าโกรธ เออ ใครทำเก็บให้หมดเลยนะ เดี๋ยวแม่ตีนะ นั่น โกรธด้วย อืม เดี๋ยวแม่มาดีน่าจัดการเลยใช่ไหม เออ จัดการแม่เลย ปั๊บเลยใช่ไหม เออ เนี่ย เออแย่ ใครทำ
แม่ทำแม่ทำ
แม่ทำ
แม่เจ็บ
เออ ดีน่าเก็บ แม่เป็นคนทำ แม่ทำแล้วก็ไม่เก็บใช่ไหมแล้วดีน่าต้องมานั่งตามเก็บ
โอเค
อืม เอาเก็บให้หมดนู่น
อ้าวเจ็บขา
เนี่ย
ยกนะ
เก็บทิ้งให้หมดเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะ แย่แย่
นี่จุดนี่นี่นี่นะ นี่
อืม ป่ายิงฉุบ
จุดนี้จะยืดนะ
<laughs>
พอนั่น ปุ๊บ
ป่ายิงฉุบกับฟิลิปโอ้พอแล้วป่ายิงฉุบอะไรดีนะยังไม่ได้ทำไอ้นี่เลย โอ้ย
To come in
ป่ายิงฉุบก่อน
นี่นี่จะนะ
เอ้า เออ <laughs> ป่ายิงฉุบ
นี่จี จุด
เอ้าเฮ้ย ทำเองเลยเหรอลงโทษตัวเอง <laughs> เอ้า เฮ้ย
เปิด
เอาอีกเหรอเอาอีก เปิดแล้วเปิดแล้วมันเปิดแล้วพอแล้วมั้งเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่ว่าเดี๋ยวแม่ตีเนี่ย ฟิลิกกินไหม พอแล้วดีน่าพอแล้วเอ้า อืม
Det var ved siden af.
<laughs> เอา พอแล้วเอ้า หอมไหมดีน่าหอมไหมเอ้า ปีอุ้ย ปี วาย
Hvad?
ปี ซอมบี้ ไอ้ เอ้า ดีน่าพอแล้วไม่เจ็บเหรอลูกเดี๋ยวจมูกแบนนะ พอแล้วมั้ง
พอนะนะ
ไม่เอาไม่เอาพ่อไม่เอา ตัวอะไรเนี่ย
พอนะนะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ้าโอ้ย เอ้า เอามา
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไอ้โอ้ยโอ้ย
เอามาเร็ว
No.
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว พอแล้ว
ไม่
เอาเก็บแง เออมันยังไม่มีอะไรเลยพอแล้ว เอาเก็บ เร็วๆ ให้แม่มาตีเลยนะ ให้แม่ทำจริงๆด้วย ให้แม่ทำดีน่า
แม่จำ
อันนี้ใครทำเนี่ย
แม่จำ
แม่ทำ
หยุดนะ
หยุดหยุดนะ แม่ทำเสียงไงแม่นอนเสียงไง
เอ้ยโอ้ยอาจารย์
ฮะ ดีน่าจะเอาอะไรพูดดีๆ
แม่ทำ
ใครทำ
แม่ทำ
แม่ทำ
ชีวิตทำ
ฟิลิกทำด้วย
แม่
จะเอานมไหม
ขนมพ่อจ๋านัด พ่อจ๋า นัดจอนมได้ไหมคะ
อืม พูดดีๆสิ ฟิลิก นีน่าจะห่มผ้า
ทำค่ะ เฮ้ย
<laughs> นมใครว่า
ไอพี่ดา
อ่าเก่งลูกจุ๊บด้วย
ว ไปเลย
น้ำลายอ๋อ
เธอ
เอามา
อันนี้ ให้ อิว
อุ้ยเยอะเลย
เยอะเลย
ไหนแต่งหน้าให้ดูหน่อยดีน่าแต่งหน้าให้ดูหน่อยได้ไหม ดีน่าปะแป้งแล้วขาวแล้วสวยแล้วโอ้โห แม่มด ฮ่าฮ่าฮ่าแม่มดอีฮี ฮิฮิฮิ เอาเอายาให้ฟิลิกกินทำให้ฟิลิกกินให้ฟิลิกกิน ฮิฮิฮิเออให้ฟิลิกกิน
แม่
เออยาพิษ
แม่แม่มุม
เออฮิฮิยาเอายาพิษให้ฟิลิกกินให้ฟิลิกกิน ตายไหม ฮิฮิฮิ เอาอีกเหรอเอาอะไรใส่เอาอะไรใส่อีกเอาแมงมุมใส่ไปอีกไหมมุมใส่ ฮิฮิฮิ
อี
คนคนเออเอาแมงมุม เฮ้ยคนเอาคนดีน่าลองชิมซิอร่อยไหม เออ แม่อร่อยเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้กิน
<laughs> ตายไหมตายยัง
ไหน
ตายแล้วเหรออ้าวเออตายแล้ว
ที่ทำ
ฟิลิกทำฟิลิกทำหนูเหรอ
นมไหน
ไม่รู้นมอยู่ไหนแล้วฟิลิกกินหมดแล้วมั้ง
นมไหน
ฟิลิกกินหมดแล้ว ฟิลิกกินนมหมดแล้ว
อ้าวไม่ใช่
โอ้คันเหรอเกาดิเกา ไหนนมอยู่ไหนนั่นไง เฮ้ย ใส่กางเกงดีๆดึงกางเกงขึ้นสิหลุดตูดอีกแล้วน่ะ เออ
En kvinna
อร่อยไหม
sig i bilen ska skadad.
ให้ฟิลิกกินมั่งกินนมมั่ง
Den kvällen i oktober tjugohundranio så står det en bil parkerad
ฮิฮิฮิแม่มด
cyklar förbi den långsamt och spanar på bilen och stannar.
อืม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  อืมอ้าวเจ็บ
พี่จ๋า
เจ็บมือ ตีเองเจ็บเองเหรอ
Min systers bortgång påverkar
ฮะ
mina basala funktioner. Någon kommer att få betala för det här.
Trespass Persson and Christine
เฮ้ย
white women. We know that Trespass Persson was killed approximately the same time in Sweden by Peter, that's a fact.
ใคร ทำ ตี อือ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 อ้าว
That Christine could have been somebody
ตายแล้ว
So that could have been Peter's
เออ
Could have been Peter's.